ของโยมผู้เดียวบ่เนี่ย
สวัสดีครับผม สวัสดีที่ทุกท่านครับ <laughs> อ่ะนะครับ หลังจากที่ อ่า เอฟ ซี ได้ข่าวว่าวัดอาจารย์แปะน้ำดื่มหมดทุกท่านได้ไปเอาน้ำอยู่วัดอาจารย์ไข่มาเสริมครับ ตอนนี้เหลืออยู่สองแพ็คนะครับ แอดมาถึงวัด อ่าจุมศรีพัฒนารามนะครับ อาจารย์แปะเพิ่นจำพรรษาอยู่นี่ กะ มี เอฟ ซี หลายท่านนะครับกะร่วมบุญมาบอกว่า จากความตั้งใจเดิมว่าสิมาซอยเฮ็ดไฟว่าซั่นแต่ว่าแอดว่ามันเฮ็ดไฟนี่มันน่าจะใช้งบประมาณหลาย แต่ว่าตอนนี้ที่ขาดแคลนคือน้ำดื่มนะครับ ก็เลยได้รวบรวมน้ำใจกันมา ร่วมบุญกันมานะครับ ครับก็ได้น้ำมาสี่สิบแพ็คนะครับ น้ำสี่สิบแพ็คกะแอดกะมาเป็นสะพานบุญให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วเด้อบาดนี้จังไดกะอนุโมทนาสาธุนำกัน นะครับอ่ะเดี๋ยวแอดเอาน้ำลงก่อนบาดนี้เดี๋ยว สำหรับแนวทางตองงวดนะครับ เดี๋ยวให้แอดขนน้ำลงแล้วแล้วจังค่อย ว่ากัน นะครับ นะครับ ตอนนี้แอดก็ ขนน้ำลงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะได้เข้าไป พูดคุยกับอาจารย์เนาะลองถามเบิ่งแนวทาง ตัวเลขงวดนี้เป็นยังไงมีความเคลื่อนไหวยังไปนะครับ ก็สำหรับ งวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ขอปูครับได้ อ่าเก้าสองสาม สามสองเก้า นะครับเสียดายครับมันตีลังกา สองเก้ามันออกหกสองนะครับตีลังกาแอดก็เริ่ม ไปเลยนะครับของพอเรื่องก็คือกันเนาะเลขตัวเดียวกันเลยเก้าสามสอง สองเก้าสาม สามเก้าสอง สองเก้าสามตีลังกาครับผม นะครับเลขฝัน เลขชอบอาจารย์ อ่ะเลขนั่งครับเป็นเลขนั่งเลขสี่เจ็ดนี่ นะครับเป็นเลขนั่ง นั่งสมาธิบ่นะ ได้สี่เจ็ดนะครับมันออกลดแต้มหนึ่งออกสามเจ็ดลาง ครับ งวดที่ผ่านมาตอนที่ทำพิธีครับ คือแอด อ่าเครื่องบ่ครบ คือตอนแรก แอดจะเป็นเจ้าภาพผลไม้นะครับแอดกะ หาผลไม้รากไม้มาแล้วก็ทางโยมไทยบ้านเพิ่นสิเป็นคำหมากคำผู้บายสีอิหยังพวกนี้ครับ พวกขันมักเบนนะครับแต่ว่าบานนี้ พอดีก็นัดกันไว้ว่าหลังฉันจังหัน แอดกะ ปัดลืมซื้อหมากไม้ไว้ตั้งแต่ ตั้งแต่อ่าล่วงหน้าเนาะตั้งแต่ล่วงหน้ามือนึงนะครับ ก็เลยได้ไปหาซื้อตอนเช้ามื้อที่จะทำพิธีวันพระล่ะครับ บาดนี้ก็เลยบ่ตรงกันนะครับบาดนี้ไทบ้านเพิ่นผู้เพิ่นเตรียมของมาตอนเช้าเพิ่นก็เลยเฮ็ดก่อนตั้งแต่แปดโมง เพิ่นไปขอปู่ก่อน นะครับเพิ่นก็บ่ครบเพราะเพิ่นขาดบักไม้ ตอนแอดเอาบักไม้มาปุ๊บอาจารย์แปะเพิ่นก็รอแอดนะครับ บานี้พ่อแอดกับอาจารย์ไปทำพิธีบานี้ มีหมากไม้แต่ก็ขาดพวกคำหมากคำพูดแล้วก็พวกขันหมากเบนนะครับก็ให้ว่าของบ่ครบนั่นแหละก็คือมันบ่พร้อมเพรียงกันนะครับก็แอดก็เลยคิดว่าบ้านี่บ่เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ว่า ปูให้แบบบ่อยตรงๆนะครับด้วยว่ามันไม่พร้อมเพรียงนะครับอ่ะเดี๋ยวอย่างไรไปพูดคุยกับอาจารย์จะเข้าครับ
เจ็ดแปดแปดสาม
นมัสการครับอาจารย์ครับผม
เอาเจริญพรโยม
อ่าเอามาเป็นสะพานบุญให้ เอฟ ซี นะครับมื้อนี้พอดีกับบ่แน่ใจว่า เอฟ ซี เพิ่นได้โชคได้ลาภบ่ไปกลับหัวเลขปู่หรือเปล่าหรือจังไดเพิ่นว่าแอดก็ท่านฝากตังมาสามร้อยอันมาซอยสิมารวมเฮ็ดไฟไหมครับ
อืม
อ่าที่รอบที่แล้วที่ผมบอกว่าไฟมันใส่บ่ได้นะครับ
เนี่ย
ศาลาด้านหน้านี่ล่ะศาลาที่อยู่ด้านหน้าที่ให้เห็นอยู่ตอนนี้แหละครับให้ว่าตอนนี้เวลาสวดมนต์ทำวัดก็คือไต่ตะเกียงไอ้จุดเทียนแม่นบ่ครับ
แม่นแม่นใต้เทียนเพราะว่าภายในศาลามันบ่มีมันมันถูกพายุมาตั้งแต่ฝนใหม่ฟ้าใหม่มา
ไต่เทียน ฝ้าลงช็อต
ฟ้าลงบัดนี้สายมันช็อต
ครับ
ภายในศาลาบ่มีบ่มีใช้ก็ได้พ่วงได้พ่วงจากหอระฆังจากศาลาหลังเก่าไป
ครับ
หั้นแหล้วก็ก็พอได้เสียบพัดลมพัดหยังนี่ล่ะ
ครับแต่ว่า เอฟ ซี เพิ่นแสดงความคิดเห็นมาว่าแอดเดินสายไฟใหม่เลยบ่ต้องไปรื้อฝ้าว่าซั่น
ก็หั้นแหล้วคันมันมีงบประมาณ
ครับโอ้ให้ผมถึกเลขใหญ่ๆเลยผมสิมาเฮ็ดให้ว่าซั่นดอก
คันมีงบประมาณ
<laughs>
อืม
งบประมาณก่อสร้างยังไม่พอ
นั่นแหล้ว
จังว่าขอปู่โปรดไฟลูกหลานเด้อปู่ซั่นดอกมันก็แม่นความเพิ่นอยู่ดอกครับอาจารย์
นั่นแหล้ว
เพราะว่าค่าเฮารื้อฝ้ามันก็ต้องเสียงบประมาณนำการเฮ็ดฝ้ามาอีกเนาะทั้งรื้อทั้งเฮ็ดใหม่
โอ้ย เป็นเกือบแสนพู้นแหล้ว
ก็คิดว่าเป็นแสนพุ่นล่ะครับ
เป็นแสนพู้นแหล้วฟ้ามัน
แต่ว่าแต่ว่าถ้าบ่บ่ต้องรื้อฝ้าคือเดินใหม่แล้วก็สายไฟก็เดินไปใต้ฝ้าเลย
แม่น
อันนั้นคือสิสิบ่
เราเปิดหลังคาเปิดหลังคาออกเฮ็ดด้านบนเลย
บ่ถึงห้าหมื่น ด้านบนบ่ครับ
แม่น
นี่แหละเฮ็ดทั้งใต้รถแหละครับ
บ่
เดินใต้ฝ้าเลย
อืมโอ้ไทฟ้าตีไทฟ้า
แม่นตีใต้ฝ้าเดินไปเลย
อืมเดินใหม่ใส่พ่วงใส่หลอดเก่า
ครับเดินเดิน แม่นครับเดินสายไม้ไป
ตัวใดใช้ได้ก็ใช้บ่ได้ก็เปลี่ยน
ครับ
อืมดีก็ดีคือกัน
จังซั่นสิ จังซั่นสิถูกกว่า
นั่นแหละ
นะฮะ
แม่น
ครับแต่ว่าผมก็เลยว่าโอ้ยอันมันต้องใช้งบประมาณเยอะกะซั่นพอดีวัดได้ยินอาจารย์ใครบอกว่าวัดพระอาจารย์ขาดน้ำขาดแค่น้ำอยู่จักหน่อยก็เลยว่าเอาเป็นน้ำไปถวายพระอาจารย์ก่อนนะครับส่วนไฟนี่เอาไว้ให้ล่องวดใดเข้าจังๆก่อนค่อยสมทบทุนกันมา
นั่นแหละ นั่นแหล้ว
กูก็ซอย ช่วยหลานช่วยแยกมือ
ครับนี่ละก็เลยเป็นที่ไปที่มาอ่าพอดี เอฟ ซี อยู่ในกลุ่มมันเห็นเอ้าเพิ่นกลายเป็น เอฟ ซี อาจารย์แปะน้ำนะครับมันก็ติดตามอยู่มันก็เลยเนี่ยแหละครับรวบรวมกันมาพันเอ็ดพันสองนะครับได้น้ำมาสี่สิบแพ็ค
อืม แล้ว
นะครับ
มื้อวานมื้อก่อนก็ทานน้ำนำเพิ่นอยู่ยี่สิบแพ็คทานไปช่วยน้ำท่วมหนองคาย
มือมือใดครับมือ
มื้อไปลงโบสถ์นั่นล่ะ
โอ้มือไปลงอุโบสถ
วันพระ แม่นอาจารย์ไข่ให้มาสิบแพ็คก็เลยเอาสิบแพ็คไปสมทบ
อ
สมทบืน้ำท่วมผมก็ผมก็อีกยี่สิบแพ็ค
ม โอ้นี่คือสาเหตุที่ว่าเป็นหยังมันคือเบิดเพราะว่าเฮากะยามมันมีกะช่วงนี้เพิ่นเดือดร้อนน้ำท่วม
แม่นแต่เราก็พอมีพอกินอยู่
ครับ
ก็เลยไปช่วยเหลือเขาเจ้าก่อนเจ้าของพอมีพอกินอยู่น้ำนั้นในศาลาพอมีพอกินอยู่พอฉันอยู่
อืม ครับ อืมอืมบัดนี้ก็เลย
นั่นแหล้ว
เอาไปซอยกันเอาไปซอยกันอ๋อว่าอยู่
แม่นต่อบุญต่อบุญกันนั่นแหล้ว
ครับ
ไปช่วยน้ำท่วม
ครับบัดนี้มันก็เลยเหลืออยู่นี่สองแพ็คกับพอดีผมเอามาอีกบัดนี้ก็เลยสิได้ยาวเติบอยู่
นั่นแหล้ว นั่นแหล้วโดนเติบโดนแล้ววัดใดบ่มีก็สิไปช่วยเหลือเพิ่นคือกันนั่นล่ะนั่นแหล้วไปต่อบุญคือกัน
อ่า ครับ โอ้ต่อบุญนะครับโอ้ยสาธุสาธุครับ
แม่นอยู่บ้านก็อยู่บ้านก็ขาดน้ำเหมือนกันอยู่บ้านน่ะ
วัดวัดบ้าน
อยู่โนนสว่างวัดอยู่วัดป่าอยู่อยู่ในวัดป่าป่าช้าแหม
โน่นบ่ครับ วัดป่าช้าโนนสว่าง
แม่นเดี๋ยวก็สิเอาซุมนี้ล่ะเอาคนซุมนี้ไปจักช่วยเพิ่นอยู่ดอก
อ๋ออยู่หันกะขาด
เพราะเพิ่นได้อยู่ได้ฉัน แม่นเพราะว่ามันเป็นป่าช้าปล่อยร้างมาหลายปีแล้วแต่กี้มันก็เคยดีอยู่บัดนี้เขาเจ้าเฮ็ดมาเฮ็ดเสีย
อืม
พอมันเสียแล้วคนก็เสื่อม
ครับเพราะมันเสื่อมแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็เลยติดขัดไป
อืม แม่นผู้มาอยู่ผู้มาอยู่ก็เราก็บ่ค่อยบ่บ่
ครับ
บ่ทันได้เห็นเห็นทันได้เห็นนั่นนะ
ครับ
คุณงามความดีมันทันได้เกิด
ครับบารมียังบ่ทันได้เกิดนะครับอยู่เพิ่นก็ยังใหม่อยู่คือกันเพิ่งจะ
แม่น แม่น
แล้วมันก็เริ่มนั้นเริ่ม
มาอยู่ใหม่
เพิ่นมาอยู่ใหม่
เฮ็ดประตูแล้ว
ครับเอ้า
กำลังสร้าง
กะ
กำลังกำลังแปลงคือกันนั่นแหล้ว
กะนี่ก็คือแล้วแต่อาจารย์เนาะ
นั่นแหล้ว
ในส่วนนี้ก็แล้วแต่เห็นสมควรครับผม
นั่นแหล้ว
ครับบัดนี้ <laughs> สิถามแนวทางต่อดีครับอาจารย์
แนวทางบ่
<laughs> แม่นครับเป็นจั่งใดครับอันตองหวนมันนี่พอสิฝันสินั่นไป
ฝันว่าเรือนไทพี่น้องอยู่หนองบัวบานเพิ่นขึ้นเรือนใหม่โทรไปถามเพิ่นว่าบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดมันออกไปแล้วมันฝันช้าคืนหนึ่งเลขออกไปแล้วมาฝันวันที่สิบหกยามมื้อแลง
วันหลังจากเลขออกแล้ว
อ๋อฝันคืนวันที่สิบหก
เออฝันยามมื้อเลขออกแล้วฝันยามมื้อแลงของมื้อเลขออก
ครับฝันว่าบ้านนั่นเขาเจ้าขึ้นบ้านใหม่
อือเฮ็ดเรือนใหม่ต่อใหม่ติดไฟหยังคล้ายๆว่าเฮ็ดเรือนใหม่นั่นล่ะ
ครับ
เฮ็ดเรือนใหม่
ก็เลยถามบ้านเลขที่เพิ่นเป็นบ้านเลขที่สามสิบเจ็ด
แม่นมันออกไปแล้ว
อ๋อ
มันฝันช้าไปคืนหนึ่ง
ฝันช้าไปบุ้ยคืนหนึ่งอีหลี
มันสิเป็นตองตัวกลับบ่ติ
เอาตัวกลับมัน
ตัวกลับบ่ครับ
แม่น
หรือมันสิเป็นตัวกลับบ่เจ็ดสาม
เอาเจ็ดสามไว้
อืม
แต่ว่าฝันว่าได้กินเลี้ยงคือเก่า
เป็นแนวทาง
ครับ
มันได้กินเลี้ยงได้กินอาหารไปร่วมงานนำพระนี่ล่ะ
ครับ
ไปตักอาหารร่วมกินเลี้ยงกันล่ะ
ไอ้ว่าไปไปงานขึ้นบ้านใหม่เพิ่นนี่ล่ะ
แม่น
แล้วก็ได้ไปได้ไปฉันอยู่บ้านหลังนั้น
บ่ได้ไปฉัน
บ้าน วังหิน
มัน
หนองบัวบาน
บ่แม่นบ้านพ่อใหญ่เรือนพ่อใหญ่แสนน่ะ
ครับไอ้มันหมู่ใดครับอาจารย์
หนองบัวบานมันหมู่ใดหมู่สี่
หมู่หาหมู่หา
หมู่สี่ดงปอครับ
หมู่หาบ่น้องบัวบาน
อยู่นี่หมู่ห้าเดะอยู่เนี่ยอยู่นี่หมู่
น้องบัวบานหมู่หา
บ่อยู่นี่หมู่ห้าหมู่เดียวกันแม่นบ่
หมู่เดียวกัน
เออหมู่เดียวกัน
เออหมู่เดียวกันหมู่ห้าหมู่เดียวกัน
หมู่ห้าบ่ครับ
แม่นแม่นหมู่เดียวกัน
อันนี้เป็นบ้านเดียวกัน
หมู่เดียวกัน
เป็นหมู่ที่ห้าเนาะ
หมู่ที่ห้า
ดงปอหมู่ห้าหนองบัวบานเอ้ยดงปอหมู่สี่หนองบัวบานกับจูมซีเป็นหมู่เดียวกัน
เออแม่นหมู่ห้าผู้ใหญ่บ้านผู้เดียวแม่น
อ๋อหมู่ห้าบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดหมู่ห้า
แม่นฝันเกี่ยวกับบ้านเพิ่น
มันเป็นเลขตัวเก่าเนาะ
มันต้องเป็นเรือนนั่นล่ะ
ครับ
บ่บ่บ่สามเจ็ดอาจจะเป็นสามแปดโอนเจ็ดแปดก็ได้
เจ็ดแปดป่ะครับ
อืมสามมันก็ส่ำเลขแปดคันงอมาใส่กันนี่เครื่องหนึ่ง
อืม
แม่นแม่นแม่นสามกับแปดตัวเดียวกัน
คือหยังเขาเห็นเขาเจ้าจุดธูปน่ะเลขมันได้มาแปดบ่มันแตกผ่าครึ่งงวดบ่หั้นสามเจ็ดมันก็เข้าเต็มๆมันแตกผ่ากลางในเลขแปดมันเป็นสามบัดเนี่ย
เขาเจ้าจุดอยู่ไสครับ
เบิ่งในโทรศัพท์ใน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 สำนักอื่น
โอ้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 
แม่นมันเป็นเลขแปดมาจั่งซี้แม่นบ่มันแตกผ่าครึ่งมามันเป็นสามแม่นบ่บัด
ครับแบบนี้มัน กลายเป็นสาม
นั่นแหละแล้วทางใต้เป็นเจ็ดบัด
ครับ
เจ้าก็ถูกแซวซะอยู่
ก็เลยกลายเป็นสามเจ็ดติ
แม่น
อ๋ออันนี้หมู่บ้านเลขที่สามสิบเจ็ดถ้าบ่เป็นสามอาจสิเป็นแปดก็ได้เป็นแปดเจ็ดจังซี่บ่ครับ
สามสิบเจ็ดทับห้า
หรือสิเป็นสามหา
เจ็ดห้า
ครับ
อืมหรือจะเป็นสาม
แต่ว่ามีมีฝันเทื่อเดียวตั้งแต่ตองวดส่ำนั้นบ่ครับอาจารย์
แม่น
เอ้าแต่ว่านะครับอันนี้คือในส่วนแนวทางความฝันก็ยังบ่ทันได้ชัดเจนหรอกแต่ว่าคือรอบนี้วันพระจะทำพิธีอีกอยู่จะขอลองขอปู่อีกจักรอบนึงเนาะครับเนาะ
นั่นแหล้ว แต่เขาเจ้ามาเฮ็ดก่อนแล้วมื้อวะมื้อวันพระ
แน่
เขาเจ้ามาแต่งเฮ็ดแล้วเขาเจ้าได้ห้าสี่สาม
ไทบ้านชุดเก่าหั่นบ่ครับ
แม่น
อ๋อ
เฮ็ดก่อนมีโอกาสได้ก่อนแต่ก็บ่แน่ดอกว่าเครื่องเขาเจ้ามันบ่หลายแหม
ห้าสี่สามติครับ
แม่น
ห้าสี่สาม
เนี่ยก็ยังมีหาอยู่บ่ไกลกันหากับสาม
เลข บัดนี้เบิ่งในตำรางวดนี้มันเด่นหกรองหนึ่ง
ครับ
เลขวันอังคาร
วันพระนี่เพิ่งจะผ่านมาบาง
มันพระบาง
มื้อมื้อก่อนน่ะ
เมื่อก่อนตัวนี้ครับ
เขาจะ
มื้อนี้มันแรมมื้อนี้มันมันแรมสองค่ำมื้อนี้
ครับวันพระผ่านมาแล้วอู้ลืมลืมเนาะผมก็ลืมเลย
วันพระที่ผ่านมาวันที่สิบเจ็ด
นั่นแหล้วสาม สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอีกหกมื้อวันพระ
ครับ
แม่นบ่ล่ะแม่นอยู่มื้อนี้สองหรือสาม
เอากะอีกบ่โดนหรอกครับ
นั่นแหล้ว
อีกเดี๋ยววันพระก็จะลองทำพิธีเบิ่ง
นั่นแหล้ว
นะครับจังไดก็อดใจรอเด้อครับผมรอบที่แล้วของบ่ครบนะครับเลขเก้าได้เก้าสองก็เลยตีลังกากลายเป็นหกสองซะเดี๋ยวรอบนี้ช่วงวันพระเดี๋ยว พวกคำหมากคำพลูก็พวกขันหมากเบนอิหยังก็
ขันหมากเบนคำหมาก
ครับ
คำยาคำพู
ครับ หาจากตลาดได้อยู่ครับ
นั่นล่ะ ขันห้า ขันห้าเทียนขาว
ครับ
เทียนเล่มบาทเรา
ครับผม
นั่นล่ะ แนวบวงเครื่องไหว้ผลไม้รากไม้ เจ็ดสามอย่างเจ็ดอย่างเก้าอย่าง
ครับ
เอาแล้วแต่เราหาได้นั่นล่ะ บ่ได้จำกัดดอก ว่าเป็นหมากหยัง
เรื่องอื่นฝากได้แต่ว่าอย่าฝากมะพร้าวกับกล้วย
เอาตัวเด่นมันไปก่อน เอาเจ็ดนั่นล่ะ
ครับ ฝันสามเจ็ดเนาะ
อืม เขียนตัวเดียวเจ็ดไว้ก่อน
เจ็ดเลยบ่ครับ
แม่น อืมเขียนตัวเดียวไว้ถ้ามันให้เขาเจ้า เขาเจ้าลุ้นนะนะพอได้ลุ้นคือจั่งเขาเฮ็ดนำคลิปหยังบ่ได้ลุ้น
อันแต่ว่า บ้านเลขที่นี่สิลงเป็นตาลงบ่น้อมันเลขตัวเก่านี่เนาะ
ยามมันลงอยู่
อย่าลงเลยครับ
บ้านเลขที่สามเจ็ดสิบ่เป็นสามหกบ่ติ
แม่นมันต้องลง เพราะว่าความฝันในในความฝันผมไปยืนอยู่เหนือเรือนเดะสูงกว่าเรือน
ครับ
อาจจะเป็นหก
อืมสามหก
หกสาม
สาม
สามเจ็ดอาจจะเป็นหก
อ่ะเดี๋ยวจั่งใดก็รอรอก็ได้เนาะครับรอเลขทำพิธีเนาะ
เออเดี๋ยวลองลองเบิ่ง นั่นแหล้ว
อันนี้เลขฝาก จากไทบ้าน อ่าห้าสี่สามบ่ครับ
แม่น
นะครับอาจารย์ว่าเด่นเจ็ดซะก่อนรอบนี้ เดี๋ยวรอทำพิธีก่อนครับ ส่วนความฝันนี่ ไปบ้านเลขที่สามสิบเจ็ดมันก็เลยเป็นเลขตัวเก่าก็เลยว่ารอซะก่อนดีกว่า อ่าเพราะว่าเลขตัวเก่ามันคือคงจะออกได้ยากอยู่ดอก นะครับสามเจ็ดเจ็ดสาม แล้วก็เลขฝากที่ไทบ้านเพิ่นมาทำ มาขอปู่
บ่
คันออกมันสิออก
ได้
นะครับ
มาง่ายบ่
เลขหน้า
ห้าสี่สาม
คันออกไปออกเลขหน้าเลขท้าย เลขหลักเจ็ดนี่
ครับ
ข้อยอยู่วัด
เอา
ดีเด้
นั่นแหล้ว
ครับผม เดี๋ยวจังใดกับวันพระเดี๋ยวผม เข้ามา
นั่นแหล้ว
เดี๋ยวจะได้เตรียมไว้ตั้งแต่ล่วงหน้ามือหนึงอยู่ดอกครับ
นั่นแหล้ว
รอบนี้
มาสวยๆคือมาสวยๆก็ได้จักสามโมงก็ได้
ครับสักประมาณช่วงเก้าโมงนะครับเนาะ
แม่นเขาเจ้าเมือก่อนก็ได้เราจั่งมาก็ได้
ครับ ขอบคุณอาจารย์หลายๆครับผม
มาคัน นั่นแหล้ว มาสาธุสาธุเจริญพร